สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่ประจำวันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นออฟโรดที่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาพบกับ SUZUKI JIMNY นะครับ SUZUKI JIMNY นะฮะรถรุ่นนี้นะครับ ขายดีมากเลยในตลาดนะครับ ตอนนี้มีเงินอย่างเดียวก็หาซื้อไม่ได้นะครับ รอคิวกันนานมากเลย ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของ SUZUKI JIMNY นะครับเป็นช่วงล่างคอยสปริง4ล้อนะครับ ผมทดสอบขับมาแล้วนะครับ ขายไปแล้ว 2 คันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าสมรรถนะของการขับขี่นี่ถือว่าดีเยี่ยมเลย เพราะว่าช่วงล่างที่เซตมานะครับ แล้วก็ ระบบต่างๆนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ พวงมาลัย power option ต่างๆ ให้มาครบจริงๆ เพราะฉะนั้นเองเป็นรถที่สามารถใช้งานจริงได้นะครับในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะคันนี้นะครับ ต้องเห็นแล้วว่าเอ๊ะคันนี้จะแปลกตาหน่อย เพราะว่า กระจังหน้านะครับก็ตกแต่งมาใหม่นะครับ ของเก่าก็มีนะ ถ้าท่านใดซื้อไปเรามีของเดิม ให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเองกระจังหน้าตกแต่งมาใหม่ เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครนะฮะเพราะนั้นดูดีเลย อย่างที่สองที่เห็นนะครับมาดูที่ล้อนะฮะ ยางก็เป็นยาง BF คุลิตนะครับนะแล้วก็ล้อเป็นล้อยอดนิยมเลยนะครับล้อดีนฮะ ล้อชุดนี้ก็หลายหมื่นบาทนะครับล้อกับยางชุดนี้ต้องมีประมาณแสน นะครับ เพราะฉะนั้นเองถ้า ท่านใดอยากได้ของแต่งนะคันนี้ประหยัดไปเลย และอีกจุดหนึ่งที่ทำมาเพิ่มเติมก็คือช่วงล่างนะครับ ช่วงล่าง กระบอกสีฟ้าๆนะครับสปริงสีฟ้าๆตัวนี้นะครับคือของแต่งนะฮะที่ตกแต่งมาเพิ่มเติมนะครับทำให้สมรรถนะในการขับขี่การเกาะถนนดียิ่งขึ้นนะครับ นี่คือโช้คสปริงของคัสโก้นะครับของคัสโก้นะนี่คือของแต่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ล้อก็หล่อช่วงล่างก็เซตมาใหม่นะครับมีบันไดข้างด้วยนะเห็นนะฮะหล่อเข้มจริงๆสำหรับคันนี้สีเขียวนะครับ เขาเรียกเขียวอะไรตัวนี้เขาเรียกเขียวทหารไหมนะครับเขียวขี้ม้านะครับ เก๋ไก๋เลยทีเดียวนะครับ ที่วางแก้วอุปกรณ์ออปชั่นต่างๆเนี่ยให้มาครบจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้า นะครับ ผมทดสอบขับแล้วนะครับ อัตราเร่งถือว่าดีเลยทีเดียวนะและช่วงล่างถือว่านิ่มนวลเลยนะครับ ส่วนใหญ่เราเคยขับรถ SUZUKI JIMNY Caribbean ไม่มันกระเด้งกระดอนนะ แต่ผมบอกเลยว่าอารมณ์นั้นไม่มีสำหรับจิมนี่อย่างแน่นอนนะฮะ พาตาโกเนียนะครับสติกเกอร์เห็นไหมเนี่ยโช้คเขาดันออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเอง คันนี้นะครับเซ็ตมาเป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเองสามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วคล่องตัวเบาะหลังพับได้นะฮะเป็นรถคันเล็กๆนะครับ เป็นรถคันเล็กๆที่ ใช้คล่องตัวช่วงล่างเกาะถนนดีนะครับ แล้วก็ไฟก็สว่างนะอีกข้อหนึ่งจุดขายคันนี้คือไฟสว่างมากนะครับเพราะในคันเล็กๆเล็กพริกขี้หนูนะต้องบอกเลยว่า จิมนี่รุ่นนี้คันนี้นะ เล็กพริกขี้หนูไม่อย่างนั้นนะครับ เห็นไหมของแต่งเยอะแยะเลยนะครับอุปกรณ์ของแต่งเขานะฮะเพราะคันนี้ต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้พอสมควรไม่ได้ยางกันโคลนนะที่เป็นสีแดงนะสไตล์ cross country เลยต้องบอกอย่างนั้นนะฮะสีเนี่ยนะฮะ สีเขียวเขียวขี้ม้าสวยเงาวับเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองถ้าท่านใดหาอยู่นะครับรถใหม่จองไม่มีมาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์รถมือสองมือมีครับรถใหม่ไม่มีแต่มือสองมีนะฮะมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลืมบอกไหมลืมอ่ะ แล้วห้องเครื่องเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงเปิด ห้องเครื่องให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าสภาพห้องเครื่องเป็นอย่างไรบ้างเอาฟังเสียงเครื่องด้วยนะครับ อ่ะพอมาทางนี้เรามาดูเลขไมล์ด้วยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 47,934 กิโลเมตรนะครับยางเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะทุกอย่างไม่ต้องทำแล้วมีจอนะครับมีอุปกรณ์มีฟังก์ชันในการใช้งานครบหมดนะครับ แอร์แบ็ก คู่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับสำหรับจิมนี่ รุ่นใหม่นี้นะครับเสียงเครื่องเงียบมากนะแทบไม่ได้ยินว่าสตาร์ทเครื่อง นะครับ โอเคนี่เปิดฝากระโปรงมาแล้ว น็อตไม่เคยขยับนะครับตามมาตรฐานมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานมายังไงก็อยู่อย่างนั้นเครื่องเสียงมีการเซตมาใหม่ด้วยนะครับ เมื่อกี้ดูน็อตแล้วนะโอเคน็อตไม่เคยมีรอยขยับไม่เคยมีรอยขันไม่มีการเคลมประกันทำสีฝากระโปรงหน้า ชุดเครื่องเสียงเซตมาใหม่นะครับเครื่องเสียงนี่ถือว่า เสียงดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับกว่าคันก่อนที่เราเคยขายไปนะครับนี่คือชุด สาย ground สายดินนะครับเพื่อให้ระบบเสียงที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับไม่ 40,000 กิโลนะครับกับรถยนต์ที่สภาพต้องบอกว่าพอๆกับรถป้ายแดงเลยเพราะอย่างนั้นนะครับแล้วได้ประหยัดของแต่งไปเขาบอกว่าแต่งไปหลายแสนนะคันนี้ นะครับประหยัดของแต่งไปได้เยอะเลยถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากได้รถคันนี้นะครับราคาพิเศษนะครับ เราต้องขายผมของแต่งนะ 1,999,000 แต่สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมลดพิเศษให้นะครับ ที่ 1,899,000 บาทครับลดไป 100,000 บาทนะครับสำหรับจิมนี่รุ่นนี้รถใหม่ไม่มีนะฮะมาที่นี่มงคลเซ็นเตอร์มีรถพร้อมเสิร์ฟแน่นอนและที่สำคัญสภาพพร้อมของแต่งนะฮะประหยัดไปหลายแสนบาทเลยถ้าสนใจนะมาลองขับตัวจริงว่าจะนิ่มเหมือนที่ผมว่าไหมอัตราเร่งดีหรือเปล่าช่วงล่างนิ่มเหมือนที่ผมพูด ให้ฟังหรือเปล่านะครับโทรหาได้นะครับหรือมาดูตัวจริงในทุกวันนะครับที่เบอร์โทร 0847776699 นะครับ 0847776699 ถ้าท่านใดดูคลิปย้อนหลังนะครับอาจจะขายไปแล้วนะครับอัปเดตข้อมูลได้ที่ www.mongkolcarcenter.com ภาษาอังกฤษนะครับเราจะอัปเดตรถให้ท่าน ได้ดูทุกวันนะครับวันนี้ถ้าท่านใดสนใจตัวนี้มีรถเก่ามาแลกมาเทรดมา turn กันก็ได้นะครับโทรหามาดูตัวจริงได้ทุกวันนะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ถนนชยางกูลทางไปจังหวัดอำนาจเจริญอยู่ในตัวเมืองนะครับไม่ไกลนะท่านอยู่ที่กรุงเทพนะฮะก็สามารถบินลงสนามบินแล้วก็ไปรับที่สนามบินหรือถ้ามั่นใจส่งรถให้ถึงบ้านนะครับเอาเข้าให้ ศูนย์เช็คดูก่อนให้ช่างตรวจสอบดูก่อนว่าสภาพสวยเหมือนที่เรานำเรียนท่านไหมถ้าไม่ถูกใจก็ปฏิเสธได้เพราะมั่นใจว่ารถทุกคันที่ผ่านจาก มงคลคาร์เซ็นเตอร์ต้องได้รถดีมีคุณภาพนะครับ Enjoy ทั้งคนซื้อ Enjoy ทั้งคนขายนะครับเพราะฉะนั้นเองวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะฮะกด Subscribe ติดตามเวลามีรถเข้าใหม่มาแต่ละวันเราจะส่งให้ท่านได้ดูในทุกๆวันนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ